มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนู คั่วอ่า ไต่ ไก่กับ อ่าตับไก่เนาะ พี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อ อันนี้คือผักเฮาเนาะอันนี้คือส้มใบมะกอก แล้วก็มีมะบวบ มีผัก ครบแล้วเนาะมีทั้ง ผักนางเลิศผักขะแยงหัวสิไข่ เป็นอะไรครับมาเบิ่งนำกันเด้อ หลังจากนั้นเราก็มาซอยเนาะเราสิมาซอยให้เป็นตอนน้อยๆ อันนี้คือไต่ เป็ดเนาะ มาเบิ่งนำกันเลยเด้อ มาซอยก่อน ซอยเป็นตอนน้อยๆ อืมนี่หน่อยนึง มื้อนี้สิพามากินไต่เป็ด สิมาอบไต่เป็ดสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งได้กินนำเนาะได้เบิ่งนำเนาะ เอาซอยก่อน อันนี้คือไส้มันเนาะ ซอยตอนใหญ่ๆโลดพี่น้องเอ้ย มีทั้งไส้มีทั้งตับเนาะอันนี้คือตับ สิคั่วป่นกันเลย สิอบป่นกัน ทั้งตับทั้งไส้ทั้งไต บ่มีปอด บ่เลยครบเนาะ ตับไตไส้ปอดนี่บ่มีปอด นี่คือตับนี่ เห็นบ่ตับ ตับเป็ด ตับเป็ด อืม อันนี้คือเราซอยแล้วเนาะ แล้วเราสิมาอบเนาะบัดนี้นะ นี่คือเราซอยหัวสิไข่เนาะ เอามาใส่อบเรา ใส่หลายๆมันจึงบ่คาวเนาะ ใส่น้อยมันคาว ใส่หัวสิไข่สี่หัว หัวสิไข่เนาะ อันนี้คือหมกบวบ สิ สิออมใส่หมกบวบนี่แหละ สิอบใส่หมกบวบนี่ มันจะเป็นอะไร นี่คือน้ำต้มเขาเนาะ เฮาสิให้น้ำมันฟดก่อนแล้วก็เฮาสิเอา อ่า ตับกับไตให้ลงเนาะ ผักหอมป้อมแล้วก็รากของผักบัวเนาะ เฮาเอาไปใส่ต้มเขาก่อน เอาไปใส่ต้ม นี่เนาะ น้ำแกงเฮาฟดได้ที่เลยก็เฮาสิเอาไตกับ อ่า ตับนี่ลงเลยเนาะ ลงเพื่อให้มันสุก แล้วเฮาสิอบไว้เฮ็ดเมนูง่ายๆกินเนาะ นี่แล้วเราสิอบไว้ ถ้าให้มันสุกเนาะ มีทั้งผักขะแยง ผักนางเลิศ ผักบัว ก็หอมเปรย์ หอมป้อมเนาะ เอามาใส่แกงเฮาเนาะ ใส่อบต้มเฮาเนาะ เบิ่งเนาะ นี่ มีทั้งผักขะแยงนำ ผักนางเลิศ มาเบิ่ง นี่คือแกงเฮาเนาะ แล้วเฮาสิเอาผักลงบัดนี้ เห็นบ่พี่น้อง ผักหลายชนิด ถอกซะเลย มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินผู้เดียวนี่สิหมดนำบ่นี่บักหลาย เห็นบ่พี่น้อง แกงเฮา มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อว่า มันสิเป็นตากินบ่พร้อมกันเปิดเด้อ ว้าว นี่ เป็นกินได้อยู่บ่น้อ เห็นบ่พี่น้อง มาเด้อมากินนำกันเด้อ ใส่กับหมกบวบ สละสละพัดสารพัด ผักเนาะ นี่มาเด้อมากินนำกันเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องพี่ๆน้องๆทุกคนมากินต้ม ไตนำ นำกันเด้อนี่ เห็นบ่พี่น้อง ว่าจะเป็นอะไรมากินนำกันเด้อ กินกับข้าวเจ้านี่ กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อืม กินอบไตเป็ด ใส่ผักขะแยงเนาะ แซ่บหลายพี่น้อง เมนูง่ายๆ บ่ยากเนาะ อืม ตับเป็ด อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็อยู่หอพักเนาะ กิน อาหารเวียดนามนี่เบื่อแหละ เมื่อใดก็กินแต่ อาหารอันเก่าอันเก่าตลอด เบิด เต้าหู้แล้วก็ไก่ทอดเนาะ เบิดเท่านั้นแหละบอกกับปลา อันนี้เฮ็ดกินเองลองเบิ่งมื้อนี้นะ มากินนำกันเด้ออืมไต่ไต่เป็ดนี่คืออยู่ในห้องนอนเนาะจุอ้ายก็เจ้าทันได้มา วางช่องเตียงเนาะแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้ออืมผักพี่น้องบ่เห็นเนาะแกงถ้วยใหญ่บ่ถ้วยสูงอืมเบิ่งกันเด้อเห็นบ่เอาเด้อเฮ็ดเองกินเองแซ่บเองพี่น้องเอ้ยอืมอืมแซ่บหลายพี่น้องกินแบบบ้านๆเฮานี่แหละรสหรูบ่มี อืมมาเด้อ ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย กินเบิดอันนี้นะอิ่มมันได้ เอาให้มันหมดเข้าในจานเดี๋ยวพ่อเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มแล้วอิ่มแล้ว กินผักหลาย เอิ้นบ่ พี่ๆน้องๆคนใดเบิ่งก็ช่วย กดไลค์กดติดตามให้หน่อยเด้อ อืม หมกบวบเนาะ อืมสดน้ำสดน้ำ อืมน้ำนัวขนาดพี่น้องเอ้ย น้ำมันนัวนัวเลย เอาเด้อ ได้แล้วพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้ว มาฮอนี้ อ่า การกิน อบไต่เป็ดของ ค่อยจบลงไปเนาะขอบใจบ๊ายบาย